สวัสดีครับผมวันนี้พรานหวังมา แนะนำเทคนิคการสั่นตอกครับ สไตล์พรานหวังครับ ก็ติด สำหรับผู้ที่บ่เคยสั่นนะครับใหม่ๆมือใหม่ อ่ะสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง ที่ผมก็เคยเฮ็ดไปแล้วล่ะคลิปหนึ่ง เป็นเทคนิคง่ายๆอันนั้นแล้วสิลองเทคนิคเพิ่มเติมครับ อันดับแรกก็เคาะครับ เคาะเพื่อหยัง เพื่อหาจุดหนูอยู่ครับเพราะว่าหนูมันได้ยินเสียงตอกว่ามันสิตีงคิง หญ้ามันก็สิตีงครับหรือสิมีเสียงให้เรารู้เองล่ะครับว่าหนูอยู่หม้องใด สองเที่ยสามเที่ยก็ได้ครับ แล้วก็สั่น สั่นบนลงล่าง บนลงล่าง บนลงล่างคันหนูเข้ามาก็มาใกล้ๆก็อยากให้มันออกมาหาก็ จี้ตอกสั่นนะครับ จี้ตอกสั่นค่อยๆนะครับจี้ตอกลงดินนี่ บ่ต้องเฮ็ดแรงสั่นค่อยๆแล้วก็หนูออกมาก็ยิงโลดครับ อันไอ้อีกอันหนึ่งก็ที่ผมใช้ประจำก็คือจั่งซี้ครับ เพื่อสิหาหนู ว่าสิสั่นจั่งซี้ก่อนผมจั่งสิไล่ลง สั่น ทางเทิงก่อนครับ สั่นยับไปยับมาสิ เราจั่งสิมาเปลี่ยน สั่นลงพื้นครับ อีกอันหนึ่งถ้าหนูมันเข้ามาแล้วมันบ่ออกจากหม้องรกๆออกจากกอหญ้าจั่งซี้นะครับเราบ่เห็น สั่นจั่งใดมันก็บ่ยอมออก ก็ลองเบิ่งครับบางเที่ยหนูบางตัวมันก็มันก็ ผมผมเคยได้เคยใช้ก็คือคือ เปลี่ยนจากสั่นจั่งซี้ ผมมาเคาะ จั่งซี้หนูออกมาครับหนูบางตัวมัน เข้าตอกบ่คือกันเนาะ ลางตัวก็เข้าแรงลางตัวก็ค่อยเข้าค่อยคลานเข้ามา ลางตัวก็มักเสียงตอกจั่งซี้ ลางตัวก็มักเสียงสั่นจั่งซี้ ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับประสบการณ์มันสิบอกเองดอกครับ อีกวิธีหนึ่ง ถ้าหนู มันมาแล้วมันบ่ออกจากกอหญ้า ผมผมเคยใช้นะครับอันนี้วิธีของผมที่เคยใช้ผมสิถอยออกมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วผมก็สิสั่น จากหนูที่อยู่ทางหน้าเราแม่นบ่ครับผมสิสั่นทางหน้า ผมสิผมสิหันตอกไปทางหลังสั่นทางหลังครับ ไอ้ ตั๋วหนูว่า ไอ้เสียงเสียงที่เราสั่นนี่มันอยู่ไกลออกไปแล้วให้มันแล่นออกมาจากหม้องมันแปลนนะครับ ผมเคยใช้เราก็เคยได้อยู่ครับ ผมสิสั่น ผมสิสั่นตอกไปทางหลังนี่ครับ แต่หนูที่อยู่ทางหน้านี่ล่ะ แล้วก็แยงเบิ่งเอาหนู หนูมันสิค่อยคลานออกมาดอกครับ มันคิดว่าไอ้เสียงเสียงเสียงที่เราสั่นนี่มันมันไกลออกไปแล้วมันก็สินั่นมันก็สินำก้นออกมานะครับ นะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับคิดได้ส่ำนี้ เดี๋ยวถ้ามี คิดได้แนวใดผมสิเฮ็ดคลิปมาบอกอีกแล้วครับสำหรับมือใหม่เด้อครับ เอาคลิปนี้ชมส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ